5 ลัคนาราศีต่อไปนี้หากเสริมดวงแบบนี้เหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดให้คุณสำเร็จสมหวังสมใจปรารถนา เหมือนเทวดาแซงคิวมาช่วยเหลือคุณก่อนมาเกื้อกูลคุณก่อนมาทำให้คุณสำเร็จสมหวังก่อน เหมือนเป็นลูกรักเทวดาที่จะมาเร่งบุญเร่งกุศลให้คุณนะคะ สมหวังตามที่ใจต้องการวาสนาคุณจะสูงเด่นขึ้นวาสนาดีขึ้นนะคะทำให้มีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นนะคะโดยจะมีผลสำคัญเลยนะคะในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะซึ่งจะเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างจะมีลัคนาราศีของคุณไหมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ลัคนาราศีต่อไปนะคะที่หากเสริมดวงแบบนี้เสริมบุญแบบนี้นะคะจะฟ้าเปิดดวงเปิดทำให้ชีวิตดีขึ้นสำเร็จสมหวังตามใจปรารถนานะคะเหมือนมีเทวดาแซงคิวให้คุณอยู่ในลำดับต้นๆที่เทวดาจะช่วยเหลือหนุนนำชีวิตคุณให้สำเร็จนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีนั้นนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้นะคะมีดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะคือเรือนการงานเนี่ยโดยดาวพฤหัสนี้นะคะย้ายเข้ามาในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2567 ค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะการที่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยกัมมะไม่ได้แปลว่าการงานอย่างเดียวนะคะกัมมะยังแปลว่าการกระทำอีกด้วยนะคะดังนั้นการที่ดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนการกระทำของคุณหมายความว่าอะไรหมายความว่าหากคุณทำกรรมดีผลบุญส่งถึงทันทีรวดเร็วทันใจนะคะแต่หากคุณทำกรรมไม่ดีผลบุญอาจจะเก็บสะสมไว้ก่อนเพราะว่าดาวพฤหัสค้ำไว้อยู่นะคะแต่มันจะไปส่งผลหนักๆเมื่อตอนที่ดาวพฤหัสนะเขาไม่ได้ให้ผลดีกับคุณไม่ได้อยู่ในเรือนที่ช่วยเหลือคุณนั่นเองดังนั้นนะคะคนลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้จังหวะนี้นะคะโดยเฉพาะวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 มิถุนายนนะคะนอกจากจะมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะแล้วนะคะยังมีดาวเข้ามาเสริมทับอีกนั่นก็คือกลุ่มดาวความสมหวังนะคะนั่นก็คือดาวอาทิตย์เลข 1 ดาวพุธเลข 4 และดาวศุกร์เลข 6 นะคะนอกจากนี้ยังมีดาวจันทร์นะคะที่จะเข้ามาเสริมอีกในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2567 นะคะซึ่งการที่มีดาวดีๆนะคะเข้ามาเสริมทับดาวพฤหัสเนี่ยทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาสามารถที่จะมีกำลังที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นช่วยเหลือคุณได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของคุณในจังหวะนี้หากคุณทำสิ่งดีๆนะคะรับบุญรับแรงบุญแรงกุศลอย่างเต็มเหนียวแน่นอนนะคะโดยในจังหวะนี้นะคะหากคนลัคนาราศีสิงห์กระทำความดีนะคะผลของดาวพฤหัสนะคะแรงบุญแรงกุศลของดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ที่เป็นกลุ่มดาวของความสมหวังเนี่ยเขามาเสริมแรงของดาวพฤหัสเนี่ยให้มัน แรงมากยิ่งขึ้นนะคะเขาก็จะส่งผลบุญให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้หากคุณทำบุญทำกุศลนะคะหากคุณเสริมบุญแบบที่ปิมแนะนำนะคะจะเป็นการเร่งความดีของคุณเร่งบุญของคุณทำให้วาสนาของคุณดีขึ้นวาสนาสูงขึ้นทำให้คุณสำเร็จสมหวังตามที่ใจปรารถนานั่นเองนะคะแต่ปิมต้องขอบอกไว้ก่อนนิดนึงนะคะว่าบุญของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันนะคะรูปดวงของแต่ละคนมาเนี่ยมันมาไม่เท่ากันนะคะคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากเนี่ยเวลาผูกดวงผูกลัคนาออกมาแล้วเนี่ยมันจะบอกมาเลยในรูปดวงนะคะแผนที่กรรมบอกออกมาเลยว่าคุณมีจุดไหนดีในชีวิตนะคะเสียจุดไหนนะคะมีกรรมเรื่องอะไรนะคะเรื่องไหนเป็นความสุขของคุณเรื่องไหนเป็นความทุกข์ของคุณมันแผ่ออกมาให้เห็นได้หมดเลยดังนั้นนะคะบุญของแต่ละคนไม่เท่ากันการที่ดาวพฤหัสเข้ามาช่วยบุญช่วยกุศลของคุณเสริมดวงของคุณเนี่ยก็เสริมให้ไม่เท่ากันนะคะโดยเฉพาะในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นช่วงที่โดยเฉพาะในช่วง10กว่าวันนี้นะคะเดือนมิถุนายนนะคะเป็นช่วงที่จะเร่งบุญกุศลของคุณได้คูณ5คูณ10เท่ามากๆเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวเนี่ยเข้ามาอยู่ให้ผลแก่คุณมากที่สุดเลยนะคะแม้ว่าบุญของแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าคุณสามารถเร่งบุญเร่งกุศลของคุณนะคะให้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเร่งสปีดบุญของคุณทำกรรมดีให้มีมากยิ่งขึ้นให้ก่อตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นในช่วง10กว่าวันนี้ได้นะคะวันนี้ปิมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆนะคะในการบอกวิธีเสริมบุญบารมีเสริมดวงแก่ตัวเองนะคะให้เป็นไปตามดวงลัคนาของคนลัคนาราศีสิงห์เลยนะคะการเสริมดวงเสริมบุญบารมีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอันดับแรกเลยนะคะนั่นก็คือการตักบาตรค่ะหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะเพราะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีสิงโตเป็นสัตว์ประจำราศีนะคะและสิงโตเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์กินเนื้อนะคะดังนั้นการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นโคกระบือนะคะก็จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะไม่ถูกฉุดรั้งมีกรรมในเรื่องด้านนี้นะคะทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะการเสริมดวงบารมีของคนลัคนาราศีสิงห์อันดับต่อไปนะคะนั่นก็คือการสนับสนุนค่าเล่าเรียนการศึกษาธรรมะนะคะของพระของเณรนะคะเนื่องจากว่าคนลัคนาราศีสิงห์นะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำเรือนปุตตะนะคะปุตตะแปลว่าการเรียนการศึกษาและแปลว่าเด็กๆด้วยนะคะหากคุณนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับค่าเรียนสนับสนุนค่าเรียนการศึกษาของเด็กนะคะหรือว่าของพระของเณรนะคะจะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีในชีวิตได้มากขึ้นค่ะหรืออาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กกำพร้านะคะเด็กที่อยู่ตามจังหวัดชายแดนนะคะเด็กที่ไม่มีโอกาสดีๆในชีวิตนะคะหากคุณสามารถทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กได้นะคะจะทำให้คุณมีโอกาสดีๆในชีวิตเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เวลาดวงวันที่คุณตกมากที่สุดเนี่ยมันจะมีแสงสว่างที่เข้ามาทำให้คุณมีสติปัญญานะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งสติปัญญานะคะดังนั้นถ้าคุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดวงของตนเองเสริมดวงตามคนลัคนาราศีสิงห์นะคะตามความหมายของดาวพฤหัสของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะไม่ตกอับนะคะมีจุดที่ได้พึ่งพิงในวันที่ตกยากนะคะหรือวันที่ดาวพฤหัสให้คุณมากที่สุดอย่างเช่นช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นการเสริมแรงบุญของคุณนะคะ speed up เข้าไปทำให้บุญของคุณน่ะมีมากขึ้นสูงขึ้นวาสนาดีขึ้นค่ะและการเสริมบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนั่นเองค่ะค่าน้ำค่าไฟให้วัดก็ได้หรือว่าบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้ทางโรงพยาบาลทางมูลนิธิก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคนลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้นะคะมีดาวที่เป็นกลุ่มดาวที่เกี่ยวกับน้ำนะคะอยู่ในเรือนกัมมะด้วยกัมมะแปลว่าการกระทำอย่างที่บอกหรือว่าแปลว่าการงานก็ได้ดังนั้นหากคุณทำเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟนะคะก็จะเป็นการเสริมแรงบุญแรงกุศลให้ชีวิตนะคะมีพลังที่สูงเพิ่มมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเป็นเรือนธาตุไฟนั่นเองนะคะมีดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวประจำราศีนะคะดังนั้นหากคุณบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะจะเป็นการเติมพลังชีวิตนะคะทำให้คุณมีพลังกายพลังใจที่จะกระทำอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นทำงานให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นทำให้สำเร็จสมหวังในชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะหากคุณชอบคลิปแนวนี้นะคะฝากกดไลค์ให้ปิมรู้นะคะให้ปิมทราบหน่อยนะคะว่าคุณชอบคลิปแนวนี้นะคะแล้วก็กดติดตามช่องของปิมด้วยนะคะทำให้ปิมมีแรงใจนะคะในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะส่งต่อคลิปดีๆส่งต่อกำลังใจให้คุณทุกคนค่ะหากท่านใดนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะในการทำบุญนะคะเสริมดวงชะตานะคะสามารถพิมพ์คำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะปิมจะมาเปิดดูให้นะคะมาตอบคำถามให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะให้เพื่อนของคุณได้เห็นคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ปิมนะคะโดยการกด subscribe อย่าลืมกดไลค์นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ